ครอบครัวชาวสวิตเซอร์แลนด์ พ่อแม่ลูกออกเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลก ด้วยการใช้ชีวิตบนรถบ้าน เผยเหตุผลว่าทำไมเมืองไทยคือทางเลือกอันดับหนึ่ง หลังจากที่ได้เดินทางท่องเที่ยวมาทั่วโลก จนถึงกับต้องเรียนรู้ภาษาไทย เพราะต้องการอยู่อาศัยในระยะยาว เผยมีแผนสร้างรถบ้านคันใหม่ในเมืองไทยด้วย มาค้นพบกันว่าพวกเขาอยู่รอดได้อย่างไร เมื่อต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา สะท้อนให้เห็นว่าเมืองไทยมีหลายๆอย่างดีพอ ที่จะรองรับการใช้ชีวิตที่มัธยัสถ์แบบนี้ได้
พูดภาษาไทยนิดหน่อย We speak a little bit Thai.
ต้อง
มะละกอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
จ้า
มะละกอภาษาไทย
ภาษาไทยมะละกอ
มะละกอ
Yeah มะละกอ
มะละกอ
Sweet Life Lanta ช่อง YouTube ของมายาน สาวลูกครึ่งดัชอิสราเอล และม่อนหนุ่มชาวไทย สองสามีภรรยาที่อาศัยอยู่บนเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ของไทย ที่ทำธุรกิจเกสต์เฮาส์เปิดคอร์สสอนทำอาหาร และนำเสนอเรื่องราวต่างๆในชีวิต รวมถึงการสัมภาษณ์ชาวต่างชาติที่มีชีวิตที่น่าสนใจ ให้กับผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนได้ชมกัน ซึ่งหนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้นก็คือ ครอบครัวชาวสวิตเซอร์แลนด์พ่อแม่ลูก ซิลเวนและเอริกา และลูกชาย 2 คน จากช่อง YouTube ที่ชื่อ Hakuna Matata Voyage หรือที่แปลว่าการเดินทางแบบสบายๆ สิ่งที่น่าสนใจของครอบครัวชาวสวิสนี้ก็คือ การใช้ชีวิตอยู่บนรถบ้านที่เดินทางไปตามทวีปต่างๆ จนมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมกว่า 15 ประเทศทั่วโลกแล้ว ด้วยการดัดแปลงรถบรรทุกทหารจากอิตาลีมาใช้เป็นยานพาหนะในการเดินทาง จนในช่วงที่พวกเขาเดินทางไปที่เม็กซิโก จึงได้ตัดสินใจสร้างรถบ้านคันใหม่ของพวกเขาขึ้นมาเอง และได้ถ่ายทอดชีวิตการเดินทางผ่าน YouTube ซึ่งวิดีโอแรก ๆ นั้นเกิดขึ้นในเมืองไทยที่เกาะลันตาเมื่อราว 3 ปีก่อน ซึ่งเนื้อหาที่พวกเขานำเสนอ มีการสื่อสารเป็นภาษาฝรั่งเศส ภาษาที่นิยมใช้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และพวกเขาก็กำลังเรียนรู้ภาษาไทย เพราะต้องการใช้ชีวิตที่นี่ให้ยาวนานขึ้น ก่อนหน้าที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยการเดินทางไปทั่วโลก ซิเวนมีบริษัทของตัวเองมาก่อน โดยเอริก้าทำงานเป็นเลขานุการในช่วง 5 ปีหลัง และใช้เวลาเตรียมการสำหรับภารกิจนี้นานถึง 3 ปี ทั้งการขายบริษัทและเตรียมรถที่ใช้ในการเดินทาง ในตอนแรกเป้าหมายของพวกเขาก็คือทวีปแอฟริกา ต่อมาก็คืออเมริกาเหนือ แต่เมื่อมองในแง่ของความปลอดภัยในการเดินทางและใช้ชีวิตแล้ว พวกเขาตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยก่อนถึง 3 สัปดาห์ เพราะความปลอดภัยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของพวกเขา ตอนที่เดินทางไปยังแอฟริกานั้น แม้ว่าทุกคนจะบอกว่ารถบ้านคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการเดินทางในแอฟริกาโดยเฉพาะ แต่เอริก้าก็ยังกังวลเล็กน้อย เพราะเธอเกรงจะติดไข้มาลาเรีย เนื่องจากลูกของเธอทั้งสองก็ยังเล็กอยู่ ยังไม่มีภูมิคุ้มกันพอ เพราะที่นั่นมียุงเต็มไปหมด ซึ่งพวกเขาก็คงทำอะไรไม่ได้มากนัก ที่จะป้องกันโรคภัยต่างๆ แต่สำหรับทวีปอเมริกาแล้ว มันน่าสนใจสำหรับเอริก้าเลยทีเดียว เพราะมีหลายสถานที่ที่น่าไปท่องเที่ยว แต่มันก็ไม่มีความเป็นธรรมชาติมากนัก ซึ่งบางอย่างของเอเชียดึงดูดใจพวกเขามากกว่า โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ซึ่งพวกเขาก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ท้าทายอย่างมองโกเลียด้วยเช่นกัน เพราะพวกเขาเคยดูสารคดีต่างๆเกี่ยวกับประเทศแห่งนี้ทำให้พวกเขาอยากจะไปที่นั่น หลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้ว พวกเขาก็ออกเดินทางจากสวิตเซอร์แลนด์ ผ่านไปยังประเทศต่างๆในยุโรปจนถึงรัสเซีย และใช้เวลาถึง 30 วัน ที่จะข้ามผ่านประเทศรัสเซียมายังเอเชีย ซึ่งหลายคนมักจะเตือนพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ว่าให้ระวังตัว แต่พอไปถึงรัสเซียแล้ว ทุกอย่างแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง และรัสเซียเองก็เป็นประเทศแรกๆ ที่พวกเขาได้เดินทางท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ในตอนนั้นภาษาอังกฤษของพวกเขาก็ไม่ดีนัก และคนที่นั่นก็ไม่พูดภาษาอังกฤษด้วย พวกเขาจึงใช้ Google Translate ในการแปลภาษาแทน ก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่มองโกเลีย ที่พวกเขาต้องผจญภัย ท่ามกลางธรรมชาติที่ไม่คุ้นเคย ในดินแดนที่มีประชากรเพียง 3 คนต่อตารางกิโลเมตรเท่านั้น การหาอาหารรับประทานก็ไม่ง่าย เนื่องจากพวกเขาเป็นมังสวิรัติ ในขณะเดียวกันก็ต้องเสี่ยงกับการที่รถบ้านของพวกเขาอาจจะชำรุดเสียหายระหว่างทางได้ จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถเดินทางเข้าสู่ประเทศจีน บริเวณใกล้กับเทือกเขาอันไต และเข้าสู่สปป.ลาวต่อมา ก่อนที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทยในที่สุด ซึ่งเป็นช่วงที่โรคโควิด-19 เริ่มระบาด ในเดือนมกราคมปี 2020 และเป็นช่วงที่มายันและม่อนได้พบกับครอบครัวนี้ ในขณะที่ครอบครัวนี้ได้ติดช่วงล็อกดาวน์ทำให้ในช่วงนั้นต้องอาศัยอยู่บนชายหาดที่เกาะลันตา โดยเอริก้าเผยว่า ตอนนี้เจ้าของสถานที่อนุญาตให้พวกเขาพักได้ เพราะเมื่อ 4 ปีที่แล้วพวกเขาได้เช่าพื้นที่ที่นี่เป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งทั้งสองช่อง YouTube ก็เคยทำวิดีโอร่วมกันด้วย และครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาของพวกเขาสู่เกาะลันตาอีกครั้ง ในระหว่างการให้สัมภาษณ์ เอริก้าได้เผยเคล็ดลับในการทำน้ำสะอาด ด้วยการใช้เครื่องกรองน้ำที่มีฟิลเตอร์ 1 อัน และหลอด UV สำหรับฆ่าเชื้อโรค เพื่อใช้ในการบริโภค และล้างผักสำหรับการประกอบอาหาร ซึ่งพวกเขาก็ซื้อกาต้มน้ำเมื่อปีที่แล้วนี่เองทำให้ชีวิตสะดวกขึ้น สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันดูมีค่ามากขึ้น หากคุณใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่มันอาจจะดูเป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับคนทั่วไป การใช้ชีวิตบนรถบ้านทำให้คุณมีโอกาสในการชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ ซีเวนเผยว่าสิ่งสำคัญในการเดินทางก็คือความมีอิสระ น้ำและไฟฟ้า ในห้องครัวบนรถบ้าน พวกเขามีเตาสองหัวสำหรับประกอบอาหาร มีระบบกรองน้ำ ซึ่งพวกเขาจะรวบรวมน้ำใช้เท่าที่จะหาได้จากทุกที่ ซึ่งสามารถนำมาใช้ดื่มได้ ในขณะที่ไฟฟ้า พวกเขามีโซลาร์เซลล์2แผง และสำรองไฟด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่ 2 ชุด แม้ว่าบางวันจะไม่มีแสงแดดก็ตาม แต่มันสามารถสำรองไฟได้นานถึง 5 วัน เกือบ 3 ปีที่พวกเขาเดินทางด้วยรถบ้านสีเหลืองคันนี้ พวกเขาพยายามใช้ทุกพื้นที่ภายในรถให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในเรื่องการเรียนของเด็กๆ พวกเขาได้รับการศึกษาแบบโฮมสคูลที่เอริก้าทำหน้าที่เป็นคุณครูมาร่วม 5 ปีแล้ว แม้ว่าตัวเธอเองไม่มีประสบการณ์ในการสอนมาก่อน ซึ่งมันจะยากในช่วงแรกอยู่บ้าง เพราะเป็นการสอนให้กับลูกของเธอเอง ซึ่งเมื่อเด็กๆรู้สึกเบื่อ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ แต่ด้วยการที่ทำเป็นกิจวัตรประจำวันทำให้ทุกอย่างดำเนินไปได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งลูกชายคนหนึ่งของเธอเปิดเผยว่า ข้อเสียของการเรียนกับแม่ตัวเอง ก็คือไม่สามารถมองหรือสนใจสิ่งอื่นๆได้เลย เพราะแม่ของเขาจะสังเกตเห็นได้ในทันที แต่เอริก้าก็สามารถถ่ายทอดความคิดต่างๆสู่ลูกของเธอได้อย่างเต็มที่ เพราะต้องอยู่ด้วยกันทั้งวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอชอบ เธอยังบอกอีกว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากไม่สามารถหาห้องน้ำที่เหมาะสมได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเธอ แม้ว่ามันจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ แต่มันก็เป็นบ้านอย่างแท้จริง ทักษะในการสื่อสารเป็นภาษาไทยของเอริก้าและสำเนียงที่ดี มักจะสร้างความแปลกใจให้กับคนไทยอยู่เสมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รถบ้าน
ได้
ใช่ รถบ้าน
พูดไทยได้ด้วย
เออนิดหน่อย
ซิลเวนเผยว่าถ้าพวกเขาพักอยู่ในย่านที่มีคนท้องถิ่นทำให้ได้พบปะกับคนในพื้นที่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งคนเหล่านี้จะนำสิ่งของต่างๆมาแบ่งปันให้ ซึ่งผู้คนก็มักจะถามเกี่ยวกับรถบ้านของพวกเขา พวกเขามองว่าคนเหล่านี้ก็เป็นเหมือนเพื่อนของพวกเขานั่นเอง ซึ่งก็มีอยู่ในทุกประเทศที่พวกเขาได้เดินทางไปท่องเที่ยว และเขามักจะได้รับของฝากจากชาวแคมป์ที่ใช้ชีวิตอยู่บนรถบ้านทุกกลุ่มทั่วประเทศไทย จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงทำสติกเกอร์ของพวกเขาขึ้นมาเอง มายันถามว่าพวกเขารู้สึกลังเลใจหรือไม่ ในการใช้ชีวิตแบบนี้มายาวนานถึง 5 ปี ซิลเวนตอบทันทีว่าไม่เลย เพราะมันเป็นชีวิตที่พวกเขาต้องการอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากจะหยุดก็สามารถหยุดได้เลยทันที ในขณะที่เอริก้าเผยว่ามันเป็นเรื่องยากที่ใช้ชีวิตแบบนี้ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พวกเขาพบปะคนมากมายในแต่ละวัน ซิลเวนบอกว่า แม้ว่าต่อให้เราจะมีบ้าน แต่ก็ต้องใช้รถในการเดินทางไปไหนมาไหนด้วย เอริก้าเสริมว่าชีวิตของพวกเขาอุดมสมบูรณ์ และพวกเขาก็สนุกกับมัน ซึ่งพวกเขาโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่ และมีสุขภาพที่ดี การใช้ชีวิตในแบบนี้ คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แบบ 200% ปัญหาอย่างหนึ่งที่พวกเขาเจอก็คือมด ที่มักจะเป็นปัญหาสำหรับรถบ้าน เพราะมันจะกินทุกอย่าง ซึ่งมายันบอกว่ามันเป็นปัญหาหากคุณอาศัยอยู่ในเมืองไทย แค่ทิ้งอาหารไว้บนที่นอน สักพักก็จะมีมดขึ้นเต็มไปหมด ในขณะที่พูดคุยอยู่นั้นซิลเวนก็ทำส้มตำไปด้วย ซึ่งไม่มีการใส่ปลาร้า ไม่ใส่พริก ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่น้ำปลา แต่ใส่น้ำตาลนิดหน่อย มายันบอกว่าการอยู่ในรถบ้านไม่ร้อนอบอ้าวอย่างที่คิดไว้ ซิลเวนเลยบอกว่า เพราะเขาทำฉนวนกันความร้อน รอบคันรถข้างในจึงรู้สึกเย็นสบาย โดยโซลาร์เซลล์สามารถควบคุมหรือตรวจสอบระดับพลังงานได้ ผ่าน mobile application ถือว่ามีไฟฟ้าให้ใช้อย่างเหลือเฟือ การอาศัยอยู่ในรถบ้านแบบนี้ทำให้เมื่อตื่นเช้า สามารถเห็นบรรยากาศสวยๆโดยรอบได้ เอริก้าบอกว่าการอาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆแบบนี้ อาจจะต้องมีการติดต่อประสานงานกับคนภายนอกอยู่เสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ ที่พวกเขาต้องหาแหล่งน้ำอยู่ตลอดเวลา เช่นสถานีเติมน้ำมัน หรือมีคนนำน้ำมาให้ ในแต่ละวันพวกเขาจะต้องหาที่ค้างคืน ที่ต้องได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่ และมีความปลอดภัย ซึ่งเธอบอกว่าในเมืองไทยทุกที่ปลอดภัย ซึ่งอาจจะไม่ใช่กับทุกประเทศ ซิลเวนเผยว่าในเอเชีย แต่ละประเทศจะมีภาษาของตัวเองทำให้ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะแต่ละแห่งมีภาษา วัฒนธรรม วิธีการกินอยู่ แตกต่างกันออกไป ซึ่งพวกเขาจะต้องปรับตัวทุกครั้งที่มีการข้ามพรมแดน จะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เอริก้าบอกว่าพวกเขาเคยไปเข้าค่ายในช่วงฤดูฝนที่ประเทศไทยครั้งหนึ่ง ตอนที่ออกไปกับเพื่อนคนไทย ได้รับคำแนะนำว่าไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร พวกเขาไม่ต้องกังวล เอริก้าอาจจะสื่อถึงความปลอดภัยของทรัพย์สินที่สามารถปล่อยทิ้งเอาไว้ได้ในเมืองไทย พวกเขาจึงเปิดหน้าต่างรถบ้านเอาไว้ แต่เมื่อกลับมาถึงรถทุกอย่างในรถก็ถูกน้ำท่วมไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากคนไทย ว่าให้ทำใจสบายๆ ไม่ต้องกังวล ทุกอย่างมันจะดีเอง ซึ่งซิเวนบอกว่ามันคือชีวิตของที่นี่ และเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาชอบเมืองไทย มายานถามถึงการใช้ชีวิตคู่ส่วนตัว เอริก้าบอกว่า ห้องนอนถูกออกแบบให้แยกออกจากกันคนละฝั่งกับของลูกชายอยู่แล้ว มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อน บ้านหลังใหญ่ขึ้น มี2ชั้น มีระบบปรับอากาศ และมีการทำระบบกันสะเทือนใหม่ มายานถามต่อว่าพวกคุณรู้สึกคิดถึงบ้านบ้างหรือไม่ เอริก้าบอกว่าคิดถึงแต่ไม่มาก ส่วนซิเวนบอกว่าเมื่อคุณคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในสถานที่ที่มีอากาศดีๆ มันยากที่จะกลับไปสู่ความหนาวเย็นและอากาศที่มืดครึ้มได้อีก มายันโยนคำถามสำคัญว่าพวกคุณเดินทางมากว่า 15 ประเทศทั่วโลกแล้ว คุณมีประเทศโปรดหรือไม่ที่รู้สึกว่าสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นานๆ เอริก้าตอบว่ามีที่เดียวที่พวกเขาสามารถจินตนาการได้ว่าจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ก็คือประเทศไทย เพราะพวกเขามองเห็นข้อดีมากที่สุด ทั้งผู้คน ความปลอดภัย อาหาร สภาพอากาศ วัฒนธรรม แม้ว่าประเทศต่างๆ จะมีข้อดีของตัวเอง แต่ประเทศไทยคืออันดับหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เอริก้ากำลังเรียนภาษาไทย เพราะเธอต้องการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย สิ่งสำคัญก็คือต้องรู้ภาษาไทย มายานถามถึงเรื่องการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ซึ่งทั้งสองบอกว่ามันจะเป็นปัญหาในช่วงแรกเท่านั้น แต่หลังจากที่ได้เรียนรู้ทุกอย่างก็จะดีขึ้น เพราะมีการปรับตัว ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วพวกเขามีความแตกต่างกันมาก และบ่อยครั้งที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่ในท้ายที่สุดก็สามารถมองไปในทิศทางเดียวกันได้ การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงบนรถบ้านทำให้หลายคู่อาจจะต้องแยกทางกันในที่สุด และตอนนี้พวกเขาก็มีช่อง YouTube ของตัวเอง ที่แม้จะมีการนำเสนอเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ก็มีการบรรยายเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ซิลเวนเปิดเผยเกี่ยวกับการหารายได้ของพวกเขา ซึ่งเขาบอกว่าเขาทำงานหนักมาก่อน เปิดบริษัทของตัวเอง มีการจ้างคนงาน และบริษัทก็ขยายตัว จนถึงจุดหนึ่ง เขาตัดสินใจขายทุกอย่างออกไป และได้เงินทุนก้อนหนึ่งไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ แล้วปล่อยเช่าทำให้มีรายได้มาจุนเจือในตอนนี้ทำให้สามารถเดินทางและใช้ชีวิตเหมือนคนในท้องถิ่นในแต่ละประเทศได้ และพวกเขาก็ได้เปิดเผยแผนการในอนาคตว่า ในเดือนสิงหาคม พวกเขาจะเดินทางไปประเทศลาว1เดือน และข้ามไปประเทศจีน ทิเบต ก่อนที่จะกลับไปที่เนปาลและอยู่ที่นั่น2เดือน จะใช้เวลา3เดือนในอินเดีย และ1เดือนในปากีสถาน และคิดว่าจะฉลองปีใหม่ปี 2025 ที่โอมาน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และในช่วงฤดูร้อนปี 2026 พวกเขาจะเดินทางกลับบ้านเกิดที่สวิตเซอร์แลนด์ และจะขายรถบ้านคันนี้ และกลับมายังเมืองไทยอีกครั้ง และสร้างรถบ้านคันใหม่ ที่จะสร้างขึ้นในเมืองไทย นั่นคือแผนงานหลักในอนาคตของพวกเขาที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ โดยซิลเวนได้ปิดท้ายว่า การวางแผนก็คือการไม่มีแผน